ดึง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  รีวิวทะเลดองเกาหลีของ Royal Chef แบบไม่อวย แซลมอนดองตอนตี 2 อู้แซลมอนฉ่ำๆ โว้เนื้อหนึบหนึบรสชาติเข้มข้นแซลมอนโคตรฉ่ำแซลมอนโคตรดีละลายในปากเลยแบบ กินกับกิมจิ กุ้งกับแซลมอน กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี เค็มนำหวานตาม แซลมอนกับกุ้ง กุ้งสดมาก ว้าวกุ้งดองกับสาหร่าย อร่อย เกาหลีกระแทกหน้าเลยแบบดีมาก ไม่ได้กินทะเลดองเกาหลีที่แบบจริง ๆ แบบนี้มานานมาก ถ้าอยากซื้อไปดองเองเขาก็มีน้ำดองขาย และเขาก็มีพวกเครื่องดื่มที่เกาหลีเกาหลีอีกเพียบเลย อันนี้คือแบบแปลกมาก อุ้ยหอม นี่ มันกินได้เหรอคุณนะ คืออะไรอะ่ะ เขาใส่ข้าวจริง ๆ เข้ามาด้วย น้ำลูกพลับก็มีเหมือนกัน อร่อยแบบต้นตำรับเกาหลีของจริง กูยอมรับเลยแบบ โคตรชอบ คืออร่อยแบบแสงออกปากแน่นอนแบบ Royal Chef อร่อยจริง นี่